อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ Sisaket Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งบริเวณของน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณของน้ำท่วมนะครับ อยู่ถนนก่อนสิถึงมอราชภัฏศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมนี่มีเรือเพิ่นก็มีเรือมาเริ่มซอยเหลือชาวบ้านแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับท่วมสูงที่เดียวนะครับ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้ก็ต้องย้ายขึ้นไปอยู่เทิงๆนะครับ ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ต้องย้ายขึ้นไปนะครับ มีเจ้าหน้าที่กางเต็นท์ให้นะครับ ตรงด้านโน้นนะครับ ก็ต้องไปอยู่ทางโน้นอืมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ของน้ำท่วมนี่ครับ ท่วมเยอะทีเดียวครับ นี่ครับ สูงเลยนะครับ คุณผู้ชมหลังโน้นก็สูงเช่นกันนะครับ ชาวบ้านก็ต้องอพยพขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ ที่เจ้าหน้าที่จัดหาไว้ให้นะครับ กางเต็นท์ไว้ให้นะครับ ที่นี่คืออาสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในเมืองศรีสะเกษนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่ก็จัดหาเต็นท์ไว้ ให้รอให้มาพักอยู่แถวๆนี้กันนะครับ คุณผู้ชมครับ